สวัสดีค่ะ ตำแหน่งต่อไปเป็นตำแหน่งที่ ที่อะไรวะ ที่สี่ ตำแหน่งที่สี่ค่ะ ท่านเจ้าค่ะ หนูขอโทษค่ะ หนูพูดไม่เพราะค่ะ ตำแหน่งที่สี่มาดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ครับครัวครับครัว เป็นคนผู้ชายคนนี้แหละค่ะ เป็นคนเห็นแก่ตัวค่ะ อันนี้เป็นหลายพลังงานนะคะ มีพลังงานทั้งบุคคลที่หนึ่งอ่ะเป็นคุณ เป็นบุคคลที่หนึ่ง บุคคลที่สองอ่ะเป็นผู้ชาย อดีตแฟนของคุณ อดีต partner สามีภรรยาของคุณ แอล จี บี ที คิว อ่าแล้วก็มีบุคคลปริศนาด้วยก็คือเป็น เป็นเพื่อนพ้องของพวกพวกบุคคลที่สามนะคะ และก็ เพราะเขาโดนยุยง เออ เพราะเขาพวกเดียวกันไง คุณรู้จักดีด้วยพวกหาเวรตะไลเนี่ย แล้วก็เป็นอ่า ป้าข้างบ้านหรืออะไรเงี้ยค่ะ พวกคนทั่วไปค่ะ ที่เขาเล่าขานถึงเกียรติคุณ นามเอออะไรของคุณนั่นแหละ เยอะแยะมากมาย มีหลายพลังงานครับผมอ่ะมาดูตำแหน่งนี้นะคะ ขอโทษพูดเยอะไปหน่อย พยายามจะให้เข้าใจนะครับผม I am sorry จากประถมหก เป็นคนที่เห็นแก่ตัว คนนี้นะ เห็นแก่ตัว เป็นคนที่เห็นแก่ตัว แล้วก็ เป็นคนที่ ขัดขวาง ขัดขวางการเจริญก้าวหน้าของคุณ ที่คุณจะสร้าง คุณจะทำอะไรไม่รู้ว่าความเจริญก้าวหน้าของคุณ ก็จะปิดกั้นความเจริญก้าวหน้าของคุณ และการที่เขาเห็นแก่ตัวนี้ ใช่ไหม คือพยายามที่แบบว่า จะจะขวางทางความเจริญก้าวหน้าของคุณใช่ไหม เขาก็เลือกที่จะ ไปติดต่อสื่อสาร ไปมีบุคคล ที่สาม เออ เพื่อที่จะมาทำมากลั่นแกล้งคุณ ให้คุณตะบะแตกกับอาชีพการงานที่คุณสร้างที่คุณทำอยู่ แต่ถามว่าทำได้ไหม เกือบเกือบได้นะ แต่ไม่ได้ครับผม เพราะคุณเป็นคนที่ ยึดมั่นถือมั่น อยู่ใน คืออะเอาง่ายๆ คือครูบาอาจารย์ท่านปิด ปิดกั้นไม่ให้คุณพบเจอภาพเหตุการณ์เหล่านั้น ท่านปิดกั้น ให้คุณ คุณก็เลยอาจจะเจออาจจะเจอนิดเดียว เจอไม่เยอะ เจอนิดเดียวคุณก็ปะ คุณก็ คุณก็จะตายมาลงมาล่อแล้ว อืม สิ่งใดก็แล้วแต่ที่เขาทำกับคุณนะนะ สิ่งเหล่านี้มันก็จะตีวนกลับไปหาบุคคลนั้นที่เขาทำไว้กับคุณ นี่ไง เขาทำไว้กับคุณใช่ไหม อะไรก็แล้วแต่ เนี่ยเขาทำให้คุณชีวิตคุณแย่ใช่ไหม แต่ตอนเนี้ยเขาเจอสิบดาบ เขาเจอสี่ดาบแล้วค่ะ คือเขาก็นั่งนอนคิดพินิจ คือไม่สบายแล้วบุคคลเนี้ย พอไม่สบายแล้วมีใครดูแล ผู้คนเหล่านั้นที่เขาไปดูดำดูดีใช่ไหม อะไรก็แล้วแต่ ที่เขาไปเจอ ที่เขาเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัวของเขา ความที่เขาขัดขวางทางของคุณ ความเจริญของคุณ แล้วก็ ไป หาคบคนใหม่ๆ เป็นบุคคลที่สาม โลกใบที่สอง คือผู้คนเหล่านั้นนะเข้ามาก็แค่ผลประโยชน์ แต่เขากลับเลือกที่จะเอาเงินไปใช้จ่ายกับผู้คนเหล่านั้น เพื่อนฝูงหรือ อ่า บุคคลที่สาม หรือพวกพ้อง คือใครก็ไม่รู้อ่ะ ที่เข้ามาในชีวิตของเขานะ เยอะแยะมากมายเข้ามาแค่ผลประโยชน์ของการเงิน สุดท้ายท้ายที่สุดเมื่อเขายามเจ็บไข้ใช่ปะ ยามเขาเจ็บไข้ได้ ยามเขาเจ็บไข้ไม่สบาย เขากลับคิดถึงคุณ เพราะ อ่ะ เขาไม่ ไม่สบายใช่ปะ เขาอยู่คนเดียว เขากลับคิดถึงคุณ ที่เมื่อเขาไม่สบาย คุณดูแล take care เขาทุกอย่าง คุณไม่เคยเรียกร้องเงินแม้แต่บาทเดียวจากเขา ต่างจากผู้คนเหล่านั้นที่เข้ามาเพื่อผลประโยชน์ ต่างจากคุณลิบลับ ตอนนี้เขาคิดถึงคุณ แต่คุณก็คือไปไกลแล้ว เขาอยากจะ มา เขาก็มีความคิดนะว่าอยากจะ ถ้ามีโอกาสนะ ก็ อยากจะเจอ อยากมาหา อยากจะมาขอโทษ ขอขมา ขออภัยคุณ ขอได้ขอขมา ขออภัย ขอโทษคุณ เพราะเขาคิดว่าถ้ากลับเข้ามาในชีวิตกันเป็นครอบครัวก็เป็นไปไม่ได้แล้ว เพราะว่าความที่เขาสร้างวิบากกรรมไว้ให้กับคุณก็คือ เขาใจดำกับคุณ ไม่ช่วยเหลือคุณ ไม่ support คือใจดำกับคุณนะ ผู้คนพูดอะไรก็ คล้อยตามเขาไปหมด เพื่อที่จะทำ คือผู้คนน่ะทำให้ คือเขาทำให้ผู้คนน่ะเกลียดชังคุณ และผู้คนก็ทำแบบว่า ให้บุคคลเนี่ยเกลียดชังคุณด้วยอะไรเงี้ย สิ่งสุดท้ายท้ายที่สุดสิ่งเหล่านี้กลับเป็นเขาเองที่ทนทุกข์ตอนนี้ เพราะชีวิตของคุณเปลี่ยนไป คุณอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเอง กลับเป็นเขา ที่ไม่สบายเขา แล้วก็ พอไม่สบายใช่ปะ ไม่มีใครดูแล ไม่มีใครดูดำดูดี เขากลับคิดถึงคุณ ยามที่มีคุณอยู่เคียงข้าง คุณดูแล take care ทุกสิ่งอย่าง ใช่ไหม ป้อนข้าวป้อนน้ำ เช็ดขี้ เช็ดเยี่ยว เช็ดรูดาก <laughs> พูดเรื่องจริงอะ คุณไม่ต้องการอะไรแม้แต่บาทเดียว แม้แต่ตังสลึงเดียวก็ไม่เคยขอร้องให้เขาอ้อนวอนให้เขาให้ คุณทำด้วยความเต็มใจ ความที่ เอื้ออาทรต่อกันที่อยู่ด้วยกัน ความปรารถนาดีที่คุณมอบให้เขา แต่เขากลับ ไม่เห็นค่ากับสิ่งที่คุณให้ แต่ตอนนี้ เขาไม่สบาย เขาก็คิดถึงคุณ แล้วก็อยากจะ เดินทาง ถ้าเป็นไปได้ ถ้ามีโอกาส มีโอกาส มีวาสนา มีบุญวาสนาที่จะได้เจอเจอกันอีกครั้ง เขาก็อยากจะเดินทางมาขอขมาขออภัยคุณด้วยตัวของเขาเอง แต่คุณจะให้อภัยเขานั้นหรือไม่ เราไม่รู้ อืมนะ แต่เขาอยากจะมาขอขมาขออภัยคุณจริงๆ รู้ซึ้ง รู้เช่นเห็นชาติแล้วกับโลกกว้างว่าโลกใบนี้อสรพิษมันเยอะขนาดไหน อืม อยู่ที่บ้านก็เป็น safe zone อยู่แล้วมีคุณ แต่เขาคิดว่า มัน คือเขาอยากจะไปเจอโลกกว้างอะเนาะ ก็นั่นแหละก็อ่ะท้ายที่สุดแล้วเขาก็ได้เจอโลกกว้าง เขาก็ได้เจออสรพิษมากมายหลายชนิด ทั้งโคโอบรา ทั้งเสือสิงห์กระทิงแรด อะไรก็แล้วแต่เยอะแยะมากมาย แล้วก็เจอโจรสลัดด้วย <laughs> เออ ไม่ใช่สลัดผักนะคะ โจรสลัดค่ะ ถ้าสลัดผักก็ต้องไปบิ๊กซีนะคะ เทสโก้ค่ะ นะเยอะแยะเลย ซอสสลัดเยอะแยะ คนละเรื่องนอกเรื่องไปแล้ว อ่ะ มาดูตำแหน่งต่อไปนะครับผม ตำแหน่งต่อไปก็คือ ตำแหน่งที่ห้านะคะ มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ สาธุค่ะ